ใส่แว่นแล้วถอดแว่น
อะไรก็หย่อนหมดยกเว้น
ตากับหลังกันปุ๋งกันแล้ว ครับเดี๋ยวคอยดูนะ10 นาทีเนี่ย การปิดก็คือ
กินก็ปรุงไม่กินก็ปรุง
ครับถ้ามีเส้นติดตรงนี้นะมันจะเราเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องเคลียร์ตรงนี้
เพราะพวกผมอยู่ทุกจังหวัด
ผมอยากให้ท่านเป็น
ทิ้งไปข้างเดียว
ตอกหมอ
แม่ครูตอก
ของเรือโชแบนนะคะ
ครับตอนนี้น้องขอเชิญด้านนี้เลยครับ อ๋อมาเล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียวครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับเกมหรือเปล่า
นิดนึงครับ
ยาวนานเท่าใด กลิ่นทบจะหอมให้เราเคยชื่นเคยชม เพราะรักของฉันคงอยู่ เสมอ ชมดมดมให้ชื่นใจ
มันมีกระถาง
ก็พระสุระนะครับธรรมวโรอยู่สำนักสงฆ์รั้ว14หลังคานะครับ แล้วก็ที่สำนักสงฆ์นะครับมีศูนย์การเรียนรู้โฮมยานะครับบ้านแห่งภูมิปัญญาหมอเมืองนะครับแล้วก็ใช้หลักใช้ศาสตร์ของหมอเมืองในการใช้นวดไทยนะครับซึ่งนวดไทยก็เป็นมรดกโลกนะครับแล้วก็มีการตอกเส้นแบบล้านนาซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของหมอเมืองล้านนาเองนะครับอาจารย์ก็ได้ศึกษาด้านนี้มาจริงๆมาเป็น20 ปีแล้วนะครับ แล้วก็แต่ช่วงหลังๆนี้เราก็ได้มาผสมผสานกันนะครับทำให้เราได้เกิด การพัฒนาในการแก้อาการหรือการนวดซึ่งมันผ่อนคลายอาการได้หรือบรรเทาอาการได้นะครับได้เร็วมากขึ้นนะครับก็คือเรานำการศาสตร์ของนวดไทยมาผสมกับตอกเส้นนะครับแล้วก็
หรือทางพระอาจารย์นี่ทำการบำบัดนี่สามารถมาได้ที่ไหนและติดต่อไงครับ
ครับก็มาได้ที่สำนักสงฆ์รั้ว14หลังคาเลยนะครับเรามีศูนย์โฮงยานะครับศูนย์การเรียนรู้อยู่ที่ภายในวัดเลยนะครับก็อยู่ที่บ้านผาแตกนะตำบลท่าข้าวเปลือกอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับหรือก็ติดต่อทาง โทรศัพท์หรือไลน์หรือ Facebook ก็ได้นะครับก็ จะให้ดีก็นัดล่วงหน้าก่อนนะครับว่าแล้วก็มีหมอจำกัดนะตอนนี้ที่อาจารย์พยายามรณรงค์นะครับก็คือเราเปิดสอนอบรมนะครับเปิดหลักสูตรอบรม8วันนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะครับมาเรียนตั้งแต่พื้นฐานการนวดนะฮะเส้นนะฮะเส้นต่างๆนะครับแล้วก็การตอกเส้นนะครับวันท้ายๆเราก็จะเรียนเรื่องการแก้อาการเลยฉะนั้นถ้าจบหลักสูตรนี้จริงๆก็นำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องฝึกฝนนะครับมันเป็นวิชาฝึกฝนถ้าฝึกฝนได้ถูกวิธีเราก็จะเกิดความชำนาญก็จะสามารถทำได้ดีนะครับแต่อย่างการขวิดเส้นนิ้วล็อกนิ้วชาเนี่ยปกติทำวันเรียนวันเดียวก็ได้ผลนะครับก็สามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ